สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการนุชฟลายครับทีมข่าวของเรามาวันนี้โอ้โห ในพื้นที่อยู่ในอำเภอโนนสุวรรณจังหวัดบุรีรัมย์พี่น้องครับวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวครับผมมากับเรื่องราวของขุนชัยสุรเชษฐ์มากรครับ
สวัสดีครับมาโผล่มาเลย
ตกใจมากันทีละคนสองคนนะ
มาแล้ว
นะคุณชัยวันนี้มาทำอะไรเนี่ย
โอ้โห มันครับมันมัน
มาเล่นมันๆกันนะวันนี้
มันกันมันกัน
ไม่ได้มาเล่นซ่อนแอบหรอกที่ต้นข้างหน้าคือต้นมัน
ครับต้นมันครับ
เจ้าของมันเข้ามาไหมแล้ว
ไหนเอาไหนเอาเจ้าของมันน่ะ
เจ้าของมันอยู่ไหนครับ
อ้าวเจ้าของมันอยู่ไหนครับ อ้าวอยู่นี่
อ่ามาอีกแล้วนะเจ้าของมันสวัสดีครับคุณพี่ครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห
ชื่ออะไรฮะเนี่ย
ชื่ออำนวยรัตนนท์ครับ
คุณอำนวย
ครับผม
คุณอำนวยตรงนี้บ้านอะไรตำบลอะไร
บ้านอะไรครับ
บ้านโนนสุวรรณครับ
นนทวันอ๋อ
ครับ
บ้านโนนสุวรรณนะ
ครับ
คืออำเภอ
อำเภอ
อำเภอโนนสุวรรณจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
จังหวัดบุรีรัมย์พื้นที่ตรงนี้เป็นของพี่หมดเลยเหรอ
โอ้โห
ครับผม
โอ้โห
เหรอ
ครับ
เป็นของพี่หมดเลยนะ
อันนี้ เช่าเขาครับ
เช่าเขาเลยนะ
ครับ ตรงนี้เป็นเช่า
พี่ พี่รู้จักนุชฟลายจากไหนเนี่ย
จากใครครับ
ดู
ใคร
จากทางทีวีครับ
ทาง
เหรอ
แล้วก็
ทีวีหรือ
แล้ว
เห็น
พี่โท
ก็ใครใครแนะนำ
คุณจำหลัดครับ
คุณจำหลัดอยู่ไหนครับ
คุณจรัส คุณจรัสอ่า สวัสดีพี่
สวัสดี
เออ
โอ้ยเป็นไงพี่มุดอยู่นานนะเมื่อกี้
ครับ นานครับ
เหรออ่าแนะนำตัวท่านผู้ชมหน่อยฮะ
ครับผมจรัสเพกชุ่มครับ
เหลือคุณจรัสเมฆชุ่งนะ
หรือร้านจรัสมอเตอร์อำเภอละหานทรายครับ
อยู่ที่หาดทรายนะฮะ
ครับ
นะ
โอ้
ก็
ครับบุรีรัมย์เนี่ยนะ
บุรีรัมย์ครับ
ครับแนะนำให้พี่เขารู้จักเนาะ
ก็ ครับก็สินค้าดีๆก็เห็นพี่เขาทำมันเยอะครับ
เออ
ก็เลยแนะนำ
อืม
เหรอฮะ
พี่เขา
เหรอฮะ
ตอนแรกพี่ก็ไม่เปิดใจหรอกครับ
โอ
เหรอฮะ
ครับแต่
้
เหรอ
ตอนนี้พี่ก็บอกว่าอ่า
ไม่กล้าใช้
ไม่กล้าใช้
ครับ
ตอนนี้เปิดใจแล้ว
ครับเพราะเจอสินค้าแพงๆมาหลายตัว
โอ้โห
เหรอ
ครับเพราะของเราราคาก็ไม่แพงครับ
พี่จรัสนะ วันนี้มาพร้อมกับทีมงานนี่
พยานใช่ไหม
มากันเยอะพยานมาเยอะไหม
มาเยอะเลยครับ
อ้าวพยานอยู่ไหนครับพยาน
ไม่รู้ซุ่มอยู่ตรงไหนกันนะ
โอ้ย
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีฮะเดี๋ยวนำแนะนำพยานทีละคนเลย
เออบุญช่วยครับสุภเทิงครับผม
ครับ
สมเจตพรรัตนพิบาลครับ
สวัสดีจ้า
สนองยอดรองค่ะ
ครับ
สุธาพรามครับ
เออตาอู๊ดฮะอ่ะ
สมเด็จเรื่องไพศาลครับผม
คุณสมเด็จครับมาพร้อมกันหมดแล้ววันนี้เดี๋ยวมันยังมีใครอยู่ข้างล่างไหมฮะ
มีไหมมีอีกไหม
ไม่มีแล้วหมดท่านผู้ชมครับเรามาอยู่กับทางด้านของเกษตรกรวันนี้สนุกสนานได้เพราะว่าเกษตรกรเขายิ้มได้ถึงได้
ครับ
เพราะเขายิ้มได้
โอ้โห เพราะมันท่วมหัวแล้วเนี่ยแค่หน้าอกแล้วอีกหน่อยจะท่วมแล้ว
มันท่วมหัวแล้ว นี่ต้องถามคุณพี่ว่ามันตรงนี้เนี่ยเป็นมันพันธุ์อะไรเนี่ย
พัน ซี เอ็ม อาร์ ครับ
พันธุ์ ซี เอ็มอาร์
อ๋อ
พันธุ์ยอดนิยมครับแล้วก็อย่างหนึ่งว่าปัญหาตรงนี้เนี่ยมันค่อนข้างเยอะคือพื้นดินเนี่ยก็ไม่ค่อยอุดมสมบูรณ์เท่าไหร่นะเท่าที่สังเกตสังเกตเห็นเนี่ยนะ
ครับครับ
มันเป็นดินแบบไหน
ครับ
มา
ครับเนี่ยนี่
เป็นดินไงเป็นดิน
ดินลูกรังครับลูกรัง
เนี่ยดินลูกรังครับท่านผู้ชมครับ
เป็นดินกรวดดินลูกรัง
ดินลูกรัง
ลูกรังดินกรวด
เหรอ
โอ้โหดินกรวดอะดิน
โอ้เป็นดิน
ครับ
กรวดเป็นดินลูกรังเลย
กรวดดินลูกรัง มันก็ไม่สมบูรณ์นะ
อือ
นะ
ครับ
ไม่สมบูรณ์หนึ่งละอย่างที่สองก็คือเรื่องของต้นอายุตอนนี้เท่าไหร่
สามเดือนครับกับเจ็ดวันครับ
สามเดือน
เฮ้ย
ครับ
สามเดือนเจ็ดวัน
โอ้โหเข้าเกือบเข้าหน้าอกแล้วอะ
ทำไมต้นมันโตขนาดนี้ ต้นมะเทาออกมิดหัวเลยท่านนั่งลงเนี่ย
สงสัยมีตัวช่วยครับ
แล้วละ
แล้วมันมีปัญหาอะไรมาก่อนหรือเปล่าครับพี่
จะมีเพียนิดนึงแล้วก็แรง
มีทั้งเพลี้ยที่เป็นเพลี้ยแป้ง
แรงนี่ปัญหาหนักเลยนะพี่จำหลัดเนาะแรงอะเนาะ
ต่อมายังมีลมอีกครับ
เอ้า
มีลมเข้ามา
ลมพัดล้มอีก
เลยฮะ
โอ้โ
ครับ
นะครับความสมบูรณ์อันนี้ต้องถามคุณพี่นะครับที่บอกใช้นุชฟลายที่คุณพี่จรัสก็แนะนำให้ใช้เนี่ยคุณพี่ใช้สูตรนี้ในอัตราส่วนเท่าไหร่อย่างไร
ห
ห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรครับ
โอ้
เป๊ะเลยฮะท่านผู้ชมฮะห้ามเกินห้ามขาดไม่ได้พอดีพอดีพี่จรัสฮะแนะนำอะไรพี่เขาบ้างตอนที่ให้เขามาใช้
ครับ ครับ
ที่ดูจากทีวีมาแล้วเนี่ย
ก็ ครับก็แนะนำว่าสินค้าของนุชฟอร์ไลฟ์ดีก็เลยบอกว่าให้เขามาลองดู
เหรอฮะ
แรกๆก็เขามาลอง
เขาปรับทุกข์อะไรกับพี่ก่อนไหมตอนแรก
ก็บอกว่ามีปัญหาเขากลัวแต่ว่าไม่ไม่ดีอ่ะถ้าดีจริงอ่ะเขาบอกว่า
อืม
เออใช้ใช้เต็มที่เลยเขาบอก
อ๋อเหรอฮะ
อืม
เออเขาบอกตอนนี้เขาบอกว่าใช้ใช้เต็มที่เลย
เหรอ
ครับ
พี่ทำมันมากี่ปีแล้วเนี่ย
ประมาณ ยี่สิบปีแล้วครับ
โอ้โห
ปัญหาที่มันเกิดขึ้นมาคือมันต้นไม่สมบูรณ์หรือไง
มันจะมีเยอะครับ
เมื่อก่อนอืม
เมื่อก่อน จะมีใบ ใบร่วงก็มี
อืม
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 แล้วจะมี
แล้วก็ไม่แตกยอดแล้วก็ต้นรีบมีไหม
ครับ มีครับจะเป็น
เออ
เพี้ยก็มี
นั่น
อืม
เพี้ยไฟก็มี
นี่ นี่
ครับ
ก็ครบถ้วนเลยนะ
ครับ
ปัญหามันเกิดก็เลยโทรศัพท์ไปหาพี่จรัสเขา
ครับ
นะครับก็มาดูแลให้
ก็ดู
นะ
ตัวอย่างที่เขา
จากในทีวี
ทำแล้วได้ผลครับ
อ๋
แล้วก็อยาก
เออ
อ
ลองมั่ง
แล้วลองไปกี่ครั้งแล้วถามหน่อยการฉีดพ่น
การฉีดพ่นแบงนี้ฉีดสามครั้งแล้วครับ
โอ้เดือนละครั้งพอดีเลย
สามครั้ง
ครับ
เดือนละครั้งพอดีเลย
โอ
ที่แค่สามเดือน
้
ครับ
กับอีกเจ็ดวัน เชื่อไหมว่ามันจะโตได้ถึงขนาดนี้ ตอนแรก
ตอนแรกไม่เชื่อครับ
ไม่เชื่อเลย
เพราะว่า จะฉีด คนที่ผ่านไปผ่านมาเขาก็จะสงสัยครับ
อ่า
ทำไมแปลงนี้เขาใช้อะไร
โอ้เหรอ
ทำไมงามกว่าเขา
ใบมันใหญ่ใช่ไหม
อืมผมบอกว่าปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่นั่น
อืมอืม
แต่ลองพื้นธรรมดาทุกคนก็ลองเหมือนกัน
อ่า
อื มอืมอืม
อืมแต่ปุ๋ยยังไม่ใส่
โอ้โหเขาก็แปลกใจดิ
อืมอืม
ครับ
เหรอฮะ
แปลกใจอยู่
โอ้โหแล้วเขาถามไหมว่าพี่ใช้อะไร
เหรอฮะ
ถามอยู่ครับ
เหรอ
แล้วบอกเขาไหม
บอก
เออนี่เขาเรียกคนใจกว้างความแตกต่างจากที่ทำมาตลอดระยะยี่สิบปีเนี่ยณขณะนี้ใช้นุชฟอร์ไลฟ์แล้วมันแตกต่างแล้ว
แต่ว่า
จากปีที่แล้วไหม
มันดีกว่ายังไง
แตกต่างครับ
ยังไงอะลองว่าไป
แม่บ้านเขาบอกว่า ตั้งแต่ปลูกมันมามีครั้งนี้ ไม่เคยเห็นเขาประทับใจมากว่ามันสวยจริงๆครับ
เท่าปีเท่ากับปีนี้เลยนะ
โอ้โห มันมันสวยแบบไหนมั่งพี่หนึ่ง
เอาเหรอ
สวยแบบ
ใบ
ใบ
ใบเป็นไง
แบบฟอร์มต้นมันมันจะสมบูรณ์นะครับ
ครับแล้วก็
ก็
ลำต้นเป็นไง
ลำต้นก็
อวบดีใช่ไหมโอ้นั่น
อวบดีครับ
อืม
เห็นไหม
ถ้าเป็นพันธุ์อื่นจะสูงกว่านี้นะครับที่แต่พันธุ์นี้มันจะเป็นพันธุ์เตี้ย
เหรอฮะ
อ๋
อ๋อเหรอฮะ
ครับ
อ
อืมอืมอืม
แต่ด้านหัวนี่ไม่แพ้ใครเหมือนกัน
อืมอืมอืม
เออโห
อืม
อืมเรื่องหลังจากนี้คุณจะต้องใช้สูตรสองกันละ
ครับ
ปกติแล้วครับพี่ปกติแล้วเนี่ยมันสามเดือนเนี่ยของพี่ที่เคยปลูกมาเนี่ย มันมีหัวไหม
มีแต่มันมันจะเล็กครับ
เหรอ
แต่อันนี้รู้สึกว่าจะใหญ่กว่า
เหรอ
เหรอ
มันเริ่มลงหัวช่วงสามเดือนนี่แหละครับแต่ว่า
อืม เริ่มลงหัวแล้ว
เออ
นี่
อันนี้จะจะใหญ่กว่าปกติที่
อ๋อเหรอฮะ
ที่ปลูกมาครับ
อ๋อเหรอฮะ
ครับ
ดีแล้วมันดีจริงอย่างโฆษณาในทีวีไหม
เริ่มจะเห็นผลงานแล้วก็รู้สึกว่าจะดี ดีจริงๆครับเพราะว่ามาสัมผัสด้วยตัวเอง
เออ
เออ
ครับ
เออนะ
ถ้ามาลองกับตัวเองถึงจะรู้ครับไม่ต้องให้ใครหลอกใช่ไหมครับ
เลยใช่
ใช่
ครับ
ใช่ใช่ทุกเมื่อก่อนนี้คุณพี่เนี่ยใช้ปุ๋ยใช้ยาแต่ละครั้งแต่ละปีเนี่ยสูญเงินไปปีปีหนึ่งไม่ใช่น้อยเนาะ
ครับผม
อย่างละลองอย่างไรเล่าให้ฟังหน่อยสิ
ปุ๋ยเนี่ยก็ประมาณ ใส่สองครั้งครับ
อ่า
สองครั้งครั้งครั้ง ครั้งแรก
อ่า
ไร่หนึ่งก็ตกประมาณ ครึ่งกระสอบเพราะว่ากระสอบหนึ่งจะใส่ไปสองไร่
ใช้กับนุชฟลายเนี่ยเริ่มต้นที่ที่สุดหนึ่งมาแค่สามครั้งเนี่ยมันคุ้มค่าหรือว่าประหยัดกว่าไหม
ประหยัด
ลดปุ๋ยไป
เพราะว่าปุ๋ยไม่ได้ใส่ครับ
ว่าย
อ๋อ
อันนี้ก็ประมาณ ถังละห้าซีซี
อ๋อเหรอฮะ
อืม
ถังละห้าซีซี
ปกปกติแล้วสามเดือนเนี่ยพี่จะใส่ปุ๋ยประมาณเท่าไหร่แล้ว
ครับ
อืม
หนึ่งรอบแล้ว
นั่น
นั่น
รอบรอบลงหัวก็จะใส่อีก
นั่น
อะไรฮะ
อันนี้ลงหัวครั้งเดียวครับนี่ใส่
อืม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 
นี่คลุกปุ๋ยด้วยครับที่เห็นขาวๆ
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราตามไปดูซิว่าณขณะนี้สามเดือนกับอีกเจ็ดวันเนี่ยเขาลงหัวแล้วลงไปถึงขนาดไหนกันนะอย่างไรกันแล้วเนาะนะครับ
ครับ ลองดูเลยครับ
อ่าเดี๋ยวลองไปดูกัน
ครับดูของจริงเลยครับ
ดูของจริงเลย
อ่าไปดูของจริงเลย
ครับผม
มันยกรอง ฟักทองแตงไทย สาวสาวหน้ามนและทำไมเป็นคนหลายใจ ใครละ ใครละแล้วมันจะไม่น่าน้อยใจเออเออเออ มันน้อยใจละน้อยใจ
พี่ภูมิใจไหมแนะนำของดีเขาใช้เนี่ย
ครับภูมิใจมากครับ
อือ
เหรอฮะ
และพี่เขาจะได้กำไรกันตอนนี้แหละครับจะเป็นมหาเศรษฐี
หือ
เออเหรอ
ชาวไร่มันตรงนี้แหละครับ
เหรอพี่มีอะไรบอกฝากพี่น้องเกษตรกรชาวไร่มันหน่อยพี่จรัญ
ครับ ครับก็ขอให้เชื่อนะครับทุกคนนะครับ เกษตรกรทุกคนมาใช้สินค้านุชฟอร์ไลฟ์
อืม
ดีจริงๆครับยอมรับครับ
ครับ
ว่าสินค้าเราใช้แล้วเห็น
ครับ
เห็นผลเร็ววันครับสามวันห้าวันเองครับ
โอ้โห
ครับ
ครับผม
ในเมื่อเห็นแล้วนะครับสภาพสภาวะเป็นอย่างนี้สามเดือนเจ็ดวันก็ประทับใจไหมถามจริง
โอ้โห
ประทับใจมากครับเพราะว่า
เนาะว่าคุณชัย
ใช้นุชฟอร์ไลฟ์นี่ปลอดภัยมากครับ
มันเป็นไงหัวหัวคุ้มค่าไหมหัวใหญ่อย่างเงี้ย
ปลอดภัยยังไงฮะ
หัวก็ใหญ่กว่าปกติ
อืมอืมอืม
มัน ปีหนึ่งมันจะไม่เสียทิ้งเพราะว่าเอาเอาให้
อ๋อเหรอ
อืม
คุ้มเลย
อือ
เหรอฮะ
ครับผม
หือ
ไอ้ที่บอกว่าปลอดภัยคืออะไร
ไม่ต้องปิด ตาปิดจมูกปิด มันปลอดภัยอ่ะไม่ต้องปิด
โอ
อ๋อ
ฉีดแบบส้บายใจเลย
อ๋ออ๋อ
นั่นนั่น
แล้วที่สำคัญคือมาใช้แล้วได้ผลจริงครับ
อืม เออฮะ
ครับตัวนี้ประทับใจมาก
โอ้โห
ตัวนี้ประทับใจมาก
ครับผม
นะครับคุณพี่ครับมีอะไรจะบอกฝากท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่ทางบ้านบ้าง
ทั่วประเทศเลยเนี่ยเนี่ยดู
จะไป
ครับ
พี่อยู่
เลยตอนนี้เชิญฮะ
คนที่ชมรายการอยู่นะครับอย่าลังเลใจนะครับ มาใช้นุชฟอร์ไลฟ์ กับผมนะครับเพราะว่าผม ใช้กับมันแล้วมันได้ผลจริงๆครับ
อ่า ครับ
นี่ธรรมดาจะไม่ให้ใครมาถ่ายทำเลยนะครับนี่ <laughs> ปกติจะไม่ให้ถ่ายเลย
อ่าอ่าอ่า
อันนี้ได้ผลจริงๆก็เลย เต็มใจให้
อืม
ครับ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ
ดินกรวด
ท่ามกลาง เนี่ยสักขีพยานทั้งหมดที่มาชมเรื่องของการขุดมันตรงนี้กับพวกเราถ้าพยานเห็นว่าดีจงเอ่ยคำว่านุชฟลายมีแต่ของดีๆเชิญครับ นุชฟอร์ไลฟ์มีแต่ของดีๆ